ตัดสิน อะไรก็ไม่รู้ครับ เอิม ผมอยากเป็นคนมากเลยครับ เอ้ยไม่ใช่ผมอยากเป็น เป็นคนตัดสินมากเลยครับ เอิม ผมอยากเป็นมากเลยนะครับ แต่เขาเป็นอยู่ครับ เอิม โอ้ยเนาะ ผมจะทำยังไงดีนี่ครับ เอิม ผมต้องทำยังไงดี ผมก็เป็นสเกเลตัน มี มีฟักทองอยู่ข้างบนนะครับ โอ้ โอ้เสียปาตามปะกะปะ โอ้ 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 ยังออกได้ไหมเนี่ย ออกได้ไหม ออก ออกดิ ออก ออก เอ้ย เอ้ย มีโกเลมด้วยอ่ะ โกเลม คืออะไรอะ โบบิ อ๋อ ผมอยากเป็นคนเลือกมากเลย อันปาก้าคืออะไรอะ อันปาก้าคืออะไรอ่ะ โอ้ ผมอยากขึ้นไป ผมเบคอนมาจากไหนเนี่ย โอ้ย ผมไม่อยากเป็นผมเบคอน เอ้า ดีแล้ว ไม่เป็นผมเบคอน ไอ้ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร ตัวอะไรอะ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอะ ตัวอะไร ตัวอะไรอะ ตัวอะไรวะ ทำไมผมเดินแบบนี้ดึงดึงดึง ดึง เดินเร็วมะ แป๊บนึงผมแก้ไขเป็นตัวละครก่อน เฮ้ยผมเป็นอะไรเนี่ยขอขอรีเซ็ตตัวก่อน ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้เหมือนกันเอ้ยโกเลมโกเลมเป็นคนเลือกว่ะทุกคน ดีใจด้วยดีใจด้วย โอ้ ไม่ชอบนะทุกคน ฮะอะไรเขาบอกอะไรนะคืออะไรอะไรนะ มาจากไหนไหนไหนไม่เห็นมีอะไรนะเลย นี่ไงทุกคน ตัวนี้คือตัวอะไรคอมเมนต์บอกหน่อย เอิม ชิมปันซีนบานานี่ ผมจะอัดถึงห้านาทีนะครับทุกคน โอ้ เฮ้ยผมยังไม่ได้เป็นเลย มีเข้าไปเป็นบ้างอ่ะ ยังไม่มีใครเลือกผมเลยผมอยู่ตรงนี้มานานแล้ว โอ้ เอ๊ะ มีคน มาด้วย อันนี้น่ารักนะ น่ารัก สวัสดี สวัสดีอะไรสวัสดีคนนี้เหรอเนี่ย หมวกฟ้าเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ เพื่อรับชม อัปเดตเพิ่มเติม ยิ้ม คนผมอยากเป็นบ้างแล้วนะ ผมขออัดสิบนาสิบนาทีนะครับทุกคน เอิ่ม เนี่ยตัวอะไร เฮ้ยผีหน้ายิ้ม ผีหน้ายิ้มครับทุกคน ผีหน้ายิ้ม เฮ้ยผมอยากเป็นบ้างนะ โอ้ สิบเอ็ดนาที เดี๋ยวยังไม่ได้เป็นเลย ผมต้องอยู่ตรงนี้ ผมยังไม่ได้เข้าไปในนั้นเลย เขาไม่ให้ผมอัดคลิปเหรอ ผมขอนั่งนะ โอ้คืออะไร เฮ้ยผม โอ้อันนี้ชอบดู สาว โอ้ เสียใจด้วย ไม่เป็นไรอยู่ข้างๆเอง คุณ เฮ้ยผีหน้ายิ้มอ่ะ โกรธนะ โอ้ยเนาะ ผีหน้ายิ้มอย่าทำสิ เอายังไม่ได้เข้าไปเลย ทำไมอ่ะ อยากเข้าไปบ้างอ่ะ เขาไม่ให้อัดคลิปเหรอเนี่ย please ขออัดคลิปบ้างดิ ยังไม่ได้เข้าไปเลย ยังไม่ได้เข้าไปเลยอ่ะ เข้าไปบ้างสิ มันอยากเลือกบ้างอ่ะ ยังไม่ได้เลือกเลย ไม่ได้เลือกเลย เฮ้ย เฮ้ย อิจฉาว่ะอิจฉา ไอตัวนี้มาแล้ว โคตรอะ เอ๊ะ ตัวอะไรเมื่อกี้ อืมไม่มีนะครับแบบ เข้าไปบ้างเข้าไปบ้างดิ อยากเข้าไปปั้งตี เข้าไปปั้ง เข้าไปบ้าง เข้าไปบ้างดิ อยากเข้าไป อยากเข้าไปมากเลยอ่ะ ยังไม่ได้เข้าไปเลยผมต้องอยู่ตรงนี้ โอ้ยยังไม่ได้เข้าไปเลย ผมยังไม่เคยเข้าสักครั้งเลยเนี่ยเพิ่งมาอัดคลิปเองเนี่ย โอ้ยนอ จะปวดหัว ไม่ได้เข้ามาเลย ไม่ได้เข้ามาเลยอ่ะ สงสารผมบ้างเถอะ ข้างในนี้มีอะไรอ่ะ ไม่มี ไม่ได้เข้ามาทำไม มันอยู่ตรงนี้แล้วแหละ โอ้ ไม่นะทุกคน โอ้ไม่ได้เข้าไปเลย อยากเข้าไปมาก มีคนสงสัยด้วย โอ้ โอ้ทำไม ผีได้ยิ้ม ว่าไง โอ้แชมเปญซี่นี่บานานี่นี่ขอเข้าไปบ้างตี เข้าไปเปลี่ยนเพศได้ไหมเนี่ย เอออยากเข้าไปอยากเข้าไปบ้างตี นี่ไม่ได้เข้าไปเลยอ่ะ โอ้ย ยังไม่เคยเข้าไปเลย ยังไม่ได้เข้าไปเลย ยังไม่ได้เข้าไปเลย บอกเขา
โอ้ทำไมไม่อ่านข้างล่าง โอ้ยยายกุ้ง
อ้าว ทำไม ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ย โอ้ย โอเค มือกระตุ้น โอ้
ฝากสู้ไว้แล้วนะ ฝากสู้ไว้
อยากเข้าไปบ้างเหรอ มันสนุกมากเลย
ยังงงเลขติดตั้งว่ามัน
มันมีอยู่ตรงนี้